สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ พั้นช์เฮยอดวิวเพลงเก็บซ่อนทะลุหนึ่งร้อยล้าน วิ่งแก้บนรอบสนามหลวง นักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ เฮยอดวิวเพลงเก็บซ่อนทะลุหนึ่งร้อยล้าน เดินสายไหว้พระวิ่งแก้บนรอบสนามหลวง ทำเอาดีอกดีใจยกใหญ่ เมื่อทราบว่าเพลงเก็บซ่อนยอดวิวพุ่งทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวไปแล้ว นักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัฒน์รีบจัดการชวนทีมงานไปสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร และวิ่งรอบสนามหลวงเพื่อแก้บนทันที งานนี้ทั้งดีใจทั้งหอบไปพร้อมๆกัน แต่เจ้าตัวก็สู้ตายค่ะ เพราะสิ่งที่ขอไว้สมดังตั้งใจ จนยิ้มแก้มปริไปกันทั่วหน้าเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ตอนปล่อยเพลงเก็บซ่อน สาวพั้นช์ได้แอบมาบนส่วนตัวกับศาลหลักเมืองกทมไว้ ขอให้เพลงนี้ทะลุหนึ่งร้อยล้านวิว ถ้าได้เมื่อไหร่จะมาไหว้ขอบคุณและวิ่งรอบสนามหลวงหนึ่งรอบ เพื่อเป็นการแก้บนซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พั้นช์และทีมงานได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ขอบคุณศาลหลักเมืองตามที่เคยรับปากไว้ จากนั้นได้พาน้องๆศิลปินจากค่ายข้าวสารมิวสิกตู้เพลง พัชยะนานยีน ปพิชยา และวีวีมนัสวี มาร่วมวิ่งเป็นเพื่อนเพื่อแก้บน หลังจากวิ่งเสร็จเจ้าตัวก็ได้เดินทางมาไหว้กรมหลวงชุมพร พระรามสี่และเดินทางต่อไปยังวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อนำไข่ต้มมาแก้บน และขอบคุณหลวงพ่อโสธรที่ช่วยให้ยอดวิวเพลงเก็บซ่อนทะลุร้อยล้านวิวไปแล้ว สมดั่งตั้งใจเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเป็นการปิดท้ายภารกิจในครั้งนี้ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับอยากรู้เลยทีเดียวค่ะ ว่าเจ้าตัวนั้นซื้อเลขอะไรบ้าง จะได้ไปซื้อตามกัน เพราะสาวพั้นช์นั้นขึ้นชื่อมีดวงในด้านการเสี่ยงโชคอยู่บ่อยๆ เอาละเรามาลุ้นกันค่ะว่าครั้งนี้สาวพั้นช์จะมีดวงถูกรางวัลชุดใหญ่เหมือนที่ผ่านมาหรือไม่ โดยพั้นช์กล่าวว่าสมความตั้งใจของพั้นช์แล้วค่ะ เก็บซ่อนครบหนึ่งร้อยล้านวิวแล้ว เราก็บอกกันว่าเราจะวิ่งรอบสนามหลวงหนึ่งรอบ วันนี้เรามาวิ่งหนึ่งรอบเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมกับน้องๆศิลปินและพี่ๆทีมงานทุกท่าน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมวิ่งด้วยกันในวันนี้ค่ะ ก็มีใครหนึ่งร้อยล้านวิวต่อไปก็ติดตามกันนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ